เอาละครับ
แล้วผมการแข่งขันนะครับ พายกระมังครับผมพื้นบ้านนะผมจากช่องสไตล์ตั้มนะผมเห็นแล้วก็เลยถ่ายทำมาให้ดูนะครับ เอาละครับ <laughs> เสื้อเขียวนำโด่งเลยครับเสื้อเขียวนำโด่งเสื้อเขียวนำโด่งเสื้อเขียวนำโด่งใครจะเข้าเส้นชัยครับผม <laughs> อันนู้นน่าจะแย่หน่อยครับผมพายหมุนอยู่กับที่ครับผม <laughs> เอาแล้วครับผมเข้าเส้นชัยไปแล้วครับผมหนึ่งคนครับผม กลับครับผมกลับอ๋อกับพายกลับด้วยครับผมผมก็เคยเคยเห็นครั้งแรกนะผม
เอาพี่ต่อกำลังเข้านะครับ เอาพี่เวทำยังไงเอาพี่เวโลกเพื่อมาเอาเพื่อมานะครับตอนนี้รู้สึกว่าอัพอัพอัพถึงเส้นชัยแล้วครับเอาครับเอาตั้งอาตั้งเอามาสอง
<laughs> น้องก็เก่งกันเนี่ย
ยังตามอยู่ตอนนี้นะครับเอาเริ่มหมดแรงแล้ว เอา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 มีแรงแล้วจูแล้วนะครับ
หมดแรงแล้ว
เอามา พี่เวตามหลังแล้ว เอาหักใจจะทันแล้ว เอาหักใจหักใจตามต่อเลยนะครับพี่เวแซงแซง พี่น้องอาทิตย์แล้วพี่น้อง
<laughs>
อาคู่แล้วพี่น้อง
เอาละผู้ช่วยจะแซงแล้ว
ผู้ช่วย ผู้ช่วยจะคว่ำนะนะ
<laughs>
เสียผู้ช่วยนะตอนนี้เสียผู้ช่วยมากเลย คว่ำแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ่าเสมอแล้วเสมอแล้ว ผู้ช่วยอยากเล่น
เอาละพี่น้องอาทิตย์มาแล้วเอาคู่ที่กันแล้วเอาเร็วเร็วเร็วพี่วีเหนื่อยจะตายอยู่แล้ว
เด็กมันเหนื่อยง่าย
อาปากหอบ อาเข้าได้ชัยก่อนนะครับเข้าได้ชัยก่อนถึงเลี้ยวเข้าเอาเข้าเส้นชัยแล้วเพียงไม้สองนะครับไม้สองนี่แหละดูที่มันจะเป็นจังไหนชัยก่อนนะครับตอนนี้ผู้ช่วยวีกับผู้ใหญ่ตอนเอาคู่ขี้
ผู้ใหญ่จอนผู้ใหญ่
เอาละเอาละ
ผู้ใหญ่จอน
เอาละเอาไม้สอง
อุ้ยผู้ใหญ่จอนแซงหน้าแล้ว
นะครับเอาเดินเอาผู้ช่วยวีน้ำลำตัวผู้ใหญ่ตอนนี้ นำไปแล้ว เอาไปที่สองจะขยับขยับไม่ได้เปลี่ยนเลย
ผู้ใหญ่จอน
เอาละไม้สองครับไม้สองสองลงแล้วนะครับเอาละครับเอาหมุนเตี้ยเตี้ยนะครับเอาไม้สองเอาเตี้ยนี่เอาละ เอาละมีเซนมีเซนนะครับเอาเอาเอาดำกลมดำกลมจะเอาเส้นชัยแล้วดำกลมดำกลมดำกลมว่าไงดำกลมเอาดำกลมเอาไงเอาไงเอาไง เอา ทำไมไม่ไป เอาละครับปฏิปอยังนำอยู่นะครับเอาพี่น้องพามาทีแล้วอีกหมื่นห้า นำมาแล้วนะครับตอนนี้จะจะผู้ใหญ่ตองหมุนติ้วเลยครับเอาเอาด้อมส้มจะไม่ได้ไป
แตงตามนะครับหักแตงตามนะครับ
ด้อมส้มจะไม่ได้ไปทำไม มันเป็นอะไร มันเป็นอะไรล่ะนะ ใครยึดห่วงน้ำไว้ เอาละครับเอาไปสอนน้ำอยู่นะครับผม
เอาละครับไปต่อ
เอาละ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ต้องมาพลพายเลยทุกวันทุกวัน
ผลกันนะครับ เอาละครับ
เอาผู้ใหญ่น้องเอาชุดไปชุดเอาเพลงไม่เปิดแล้วพี่พีโอ้โหให้สนุกสนานหน่อยเด้
เอาละครับไปต่อแตะเส้นชัยฝั่งซ้ายนะครับ พร้อมที่จะตีเพลงกลับมา
เป็นยังไงเราจะต่อยมวยหรือยังไง ไม่ต้องคุยแล้วอย่าค่อยต่อย เอาละไปสองมาแล้วครับมาแล้วผู้ใหญ่น้องตามอยู่ทันอยู่ผู้ใหญ่ตองก็ต้องหมุนเตี้ยวเตี้ยวอยู่นะครับตอนนี้ แต่ด้อมส้มนี่น่าสงสารจริงๆเลยนะครับไม่รู้อะไรอยู่กับที่ เอามาแล้วครับผู้ใหญ่น้องอาทิตย์หมื่นห้าแล้วพี่เร็ว เร็วเร็วจับจับเร็ว
เอาละครับบูสามตามมานะครับบูสามนะครับ
ด้อมส้ม
นะครับตอนนี้ที่ตูดมาแล้วครับ